ส่วนฟุตบอลชายทีมชาติไทยแถลงความพร้อมก่อนเจอเวียดนามตั้งเป้าเหรียญทองเท่านั้นเพื่อแฟนบอลครับ ฝ่ายจัดการแข่งขันซีเกมแถลงข่าวก่อนการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมรอบชิงชนะเลิศระหว่างไทยกับเวียดนามครับทีมชาติไทยส่งโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วยชนภัทรบัวพันธ์ร่วมแถลงข่าวนะครับโค้ชวังก็บอกว่านี่คือเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เริ่มจากเป็นที่1ในรอบแรกผ่านเข้ารอบรองผ่านเข้ามาชิงเป้าหมายต่อไปเป็นแชมป์ครับครั้งนี้ได้ชิงกับเวียดนามถือว่าเป็นทีมที่มีการพัฒนาและมีคุณภาพที่ดีเป็นเบอร์ต้นๆของอาเซียนถ้าเราอยากจะเป็นแชมป์เราก็ต้องชนะทีมที่ดีในระดับนี้ให้ได้ครับโค้ชวังยังพูดถึงสมัยเป็นผู้เล่นนะฮะก็เคยมีประสบการณ์เจอกับเวียดนามแล้วก็ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยเป็นทีมที่มีพัฒนาการขึ้นเยอะนะครับทั้งระบบการเล่นความแข็งแกร่งของตัวผู้เล่นนะฮะก็จับจ้องมองหมายเลข7ครับเหงียนดิงบักที่แข็งแกร่งมากนะฮะแต่ก็มองเรื่องระบบมากกว่าสิ่งที่เราเตรียมมาเราพร้อมแล้วที่จะเจอกับทีมที่มีแข็งแกร่งและระบบการเล่นแบบนี้ไทยตอนนี้ถือว่าได้ตัวผู้เล่นครบแล้วนะฮะแล้วก็ recover ร่างกายนักเตะกลับมาได้แล้วมองในเรื่องทีมสปิริตที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับแคมป์นี้เป็นแคมป์ที่5นะฮะก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในแต่ละแคมป์เราได้เจอหลายทีมในอาเซียนได้เจอทีมในเอเชียจนได้มาชิงกับเวียดนามถือว่าเป็นความท้าทายถ้าต้องการจะเป็นแชมป์ซีเกมหรือเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียนต้องผ่านเวียดนามให้ได้
ก็อย่างที่พูดตอนแรกครับว่าทีมเวียดนามมีการพัฒนาที่ดีขึ้นเยอะนะครับ จาก ที่เคยมีประสบการณ์เป็นผู้เล่นที่เคยเจอกัน แต่ตอนนี้พอเป็นโค้ชมาเห็น ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือชุดปัจจุบันอยู่22ชุดนี้ซีเกมนะครับว่ามีการพัฒนาขึ้นและระบบการเล่นเป็นระบบที่ค่อนข้างจะ มีความแข็งแกร่งนะครับต้องยอมรับว่ามีความแข็งแกร่งนะครับ แต่ว่า ผู้เล่นผมมองว่า เป็นระบบนะครับผู้เล่น ก็มีบางเบอร์ที่เรามองว่าในความแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นเบอร์7นะครับ เบอร์7ศูนย์หน้าที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็หลายคนผมมองว่าเป็นเรื่องระบบมากกว่านะครับเรื่องระบบมากกว่าแล้วสิ่งที่เราเตรียมมาเราคิดว่าเราก็ จะเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งที่มีระบบอย่างนี้นะครับ
กองหลังของทีมชาติไทยนะฮะบอกว่าเกมนี้สำคัญมากเพราะว่าเตะที่ไทยด้วยจะพยายามทำผลงานให้เต็มที่เกมที่แล้วผลงานอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ก็จะกลับไปแก้ไขปรับปรุงปรับแท็กติกมาแล้วจะพยายามเก็บชัยชนะและคว้าแชมป์ให้ได้
ก็มันสำคัญกับพวกผมมากครับก็มันเตะที่ประเทศไทยด้วยพวกผมก็จะพยายามทำผลงานมาได้เต็มที่ครับเพราะว่าแมตช์ที่แล้ว พวกผมอาจจะทำผลงานออกมาไม่ดีมากแต่ก็ กลับไปแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ปรับแท็กติกอะไรกันมาแล้ว ผมก็จะพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ครับจะคว้าแชมป์ให้ได้ครับ
สำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยวันพรุ่งนี้นะครับจะแข่งขันรอบชิงชนะเลิศกับเวียดนามที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน 19:30 น.ครับ